ไม่ถึง เกี่ยวอะไรวะ ไอ้นี่มันแตกกันนี่ใช่ไหมเนี่ย ใช่ไหม ฮะ ถ้าดูอ่ะ ดูดูแตกอ่ะ นี่เมื่อกี้ เนี่ย ไม่มีแม่ โอ้ มันอ้าปากสู้อ้าปากตัวนี้ โอ้โหในนี่ด้วย ในโขด้วย แป๊บแป๊บแป๊บนึงอย่าพึ่งอย่าพึ่ง นี่เหมือนจะจะหลุด ตายตายตาย แป๊บนึงแป๊บนึง เดี๋ยวจะหลุดจะหลุด ตายทุกคน
เฮ้ยโย
ไอโอ ตัวนี้เหมือนมันจะไม่ใช่
ไม่ใช่กองนั้นไม่ใช่กองเมื่อกี้
คอก เออเหมือน ปลาสุ่มมะเนี่ย